ก็จงให้ชีวิต ถ้าใครอยากมีวรรณะดี ก็ให้เปลื้อง อาภรณ์เสื้อผ้า ใครอยากได้สุขภาพ ชีวิตที่ดี ให้หยุดยารักษาโรค ถ้าใครอยากมีทุกอย่าง ให้สร้างเสนาสนะ คือครบบ้านหลังหนึ่ง แต่ใครอยากสุขสบายให้ถวายยวดยานพาหนะ นี่คือหลักของพุทธศาสนา โยมลองดูว่าโยมขาดอะไร ก็ไปเติมสิ่งนั้น ใครอยากมีพลังก็ เราก็ให้เรื่องข้าวปลาอาหาร แต่อาตมา ทุกวันนี้ โยมก็ไม่รู้ และถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ ถูกไหม ถ้ารู้ก็ไม่บอก อาตมาทุกวันนี้ยังเป็นผู้อุปถัมภ์ เด็กพิการ คนตาบอดที่ แถวอนุสาวรีย์จะมี ของสมเด็จพระนางเจ้า ซึ่งได้เป็น พระราชาอุปถัมภ์ ก็ทุกเดือน เป็นเจ้าภาพใน1วันของ 30 บาท 6,000 บาททุกเดือนมาติดต่อมาเป็นหลายปี 7-8 ปี แล้วก็ได้ ช่วยหาทุนให้กับ เด็ก ตาบอดมีอาหารได้โรงเรียนหลากหลาย ก็สุขภาพชีวิตเด็กการกินดีขึ้น นี่ส่วนหนึ่ง ย้อนกลับไปก็อุปถัมภ์พระที่อาพาธท่านเป็นโรคไตนะ ถวายทุกเดือนเดือนละ 15,000 บาท บัดนี้ท่านมรณภาพแล้ว ท่านหมดกรรมอาตมาก็ หมดบุญตรงนั้น แต่ก็รู้สึกว่าโล่งขึ้นนะ แล้วก็ได้ช่วยดูแลแม่ชีอายุเท่ากับหลวงตามหาบัว ตอนมีชีวิตอยู่ อายุเท่ากันไล่มา พอหลวงตาเสียไม่กี่วันท่านก็เสียตาม แม่ชีเกสร ถวายทุกเดือนถามว่าจะเอาเดือน 5,000 เอาไหม ไม่เอา ไม่เอา จะเอาเท่าไหร่ นึกว่าจะขอเยอะ เอา 2,000 อาตมาบอก ได้ เราขาดทุนไปตั้ง 3,000 นี่คือ จะดูแล แต่มันต้องเกิดศรัทธานะ ถ้ามาขอไม่ให้ ต้องเห็นด้วยตัวเองแล้ว ศรัทธามันจะมีขึ้นเอง และนี่คือเล่าให้ฟังว่าเราทำอย่างนี้มา ถึงไม่บอกญาติโยมอาตมาก็ทำอยู่แล้ว ได้ข่าว อาตมาจึงได้เยอะ แม้ก่อน 28 ตุลาทุกปี ยังถามเจ้าที่บอก ปีนี้ได้ถวาย ผ้าให้กับแม่ชีแล้วยัง บอกถวายแล้วให้แม่ชีไปตัด ทุกปี และเตรียมเสื้อผ้าอีก 1,000 ชุดทุกปี แจกนักเรียน ทางภาคอีสานกระเป๋า รองเท้าเข็มขัด ให้แต่เครื่องกีฬา และให้ทุนการศึกษาทุกปี ปีนี้ก็เป็นรายการให้ทุนที่ โรงเรียนสองให้วิทยานุกูล ที่สระบุรี สองให้วิมลวิทยานุกูล นักเรียนประมาณ 3,000 คน ปีละ 500,000 300,000 200,000 แล้วปีนี้ให้เพิ่มไปอีก 100,000 เรื่องเครื่องกีฬา ยังไม่มาเบิกนะให้ไป นั่นมาเดี๋ยวจะลืม วันนี้ผอ.ที่ โรงเรียนหนองตะแก้วก็มา ถามว่าโรงเรียนไปถึงไหนบอกมุงหลังคาแล้วครับ นี่คือทำ จะมาไม่ก็ไม่อายวัวควายเหมือนกัน โยมอายไหม ถ้าอายตายสู้มันไม่ได้ วัวควายเจ้าเอ๋ยเจ้ากรรมซ้ำเป็นสัตว์ คราววิบัติเนื้อหนังยังขายได้ แต่มนุษย์คราววิบัติคือตายไป จะขายให้ครึ่งสตางค์ยังว่าแพง บทนี้เทียบกับสัตว์ ซ้ำให้ฟัง3 ครั้ง อีกบทหนึ่งเทียนไขละลายแล้ว เพื่อเปล่งแสงอาบอำไพ ชีวิตมาลายไป เหลืออะไรให้โลกดู ขนลุกไหมเนี่ย อย่าบอกว่าเหลือกระดูกนะ ใครจะไปสนกระดูก เหลืออะไรให้โลก โยมเอาไปคิด ชีวิตพวกเรามีจำกัด แล้วเวลาสวดน้ำก็มีจำกัดด้วย เพราะ4 โมงเย็นต้องไปทอดผ้าป่าอีก เดี๋ยว ก่อนจะพบป่าเสร็จจากนั้นการนั้นก็จะหาทุน เป็นทุนของมหาวิหาร ทำพระบรรเทาทุกข์และสร้างกุศล ใครที่มีคำถามที่ยังไม่จองก็จองเป็นโอกาสของเรา โยมจะทำก็เสร็จไม่ทำก็เสร็จอาตมาก็ขัดไม่ได้ แต่โยมพลาดโอกาสน่าเสียดายที่คนมีโอกาสแล้วไม่คว้า เสียดายเพราะเงินทองเอามาไม่ได้ แต่เราจะเอาอะไรไปก็ขอเจริญ
แต่ให้เห็นว่า ความสำเร็จมันต้องฝ่าฟัน โยม เดิมทีอาตมาเนี่ย คิดยังไงรู้ไหม จิตอาตมารู้ว่า สิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้น ที่แรกอาตมากะว่าจะมีที่500ไร่ แล้วจะมีคฤหเศรษฐี จะมาถวาย ถึง500ล้านเป็นเงินสดเลยนะ ถึงเมื่อนั้นอาตมาจะลงมือสร้าง ตอนนั้นอาตมาคิดไว้แล้ว ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา รอ บารมีให้เยอะกว่านี้แล้วจะมีบริวารของเราจะมา3 เดือนผ่านไปความคิดนี้จุด ปีหนึ่ง ไม่ใช่อาตมาคิดปุ๊บแล้วก็ทำตรงนี้นะไม่ใช่ พอผ่านไปประมาณสัก ปีนึง อาตมาใช้ไงไม่บอกว่าถ้าเราเริ่มต้น เพียงหาที่เรายังไม่มีเงินหาที่และเราจะสร้างยังไง เป็นไปไม่ได้ งั้นเราต้องรอ จนกว่าสุกงอมจะมีคฤหเศรษฐี มา แล้วเป็นเงิน ซื้อที่500 ล้าน และมีเงินสำรองให้อีก เพื่อที่จะสร้างเสนาสนะที่ภาวนาหรือที่กราบไหว้ อาตมาเห็นแล้วว่ามันจะเกิดอย่างนี้ พอผ่านมาประมาณสัก ปีกว่า สติระลึกใหม่ บอกสิ่งที่เราพูดตรงนั้นนะ มันเป็นบารมีสูตรสำเร็จเป็นบุญเก่า เราไม่ต้องการบุญเก่า แล้วทำไงกัน บารมีก็คือการสร้างใหม่ โยมจำคำนี้นะ ไม่ใช่กินบุญเก่าเป็นการมาสร้างใหม่และเริ่มยังไงที่อาตมาบอก สูตรสำเร็จใช้ไม่ได้ ต้องทำแบบจิ๊กซอว์ ค่อยๆต่อค่อยๆต่อค่อยๆต่อ พอคิดเสร็จผ่านไปอีก3 เดือน อาตมาเริ่มแล้วเริ่มบอกลูกศิษย์ว่า150 ไร่ก็พอเอาไปก่อน จาก500นะ เฮ้ยเอา300ก่อน ดูไปดูมามัน ไม่ไหวไล่มันเป็นล้านล้าน เอาสัก150ก็ได้ ขับรถผ่านไปผ่านมาดูราคาเสร็จ เห็นก็ติดอยู่39 ไร่ ก็จะเอา39 ไร่ ไปต่อเขาเหลือไร่ละ500,000ก็ไม่ให้ แต่วังน้อย น้ำยังไม่ท่วมเกือบท่วมตรงนั้น อาตมาก็หยุด มันยังไม่ใช่ คือมันยังไม่ใช่ทั้งหมดเลย ถามว่าเงินมีไหม ไม่บอกว่าไม่มี แต่ยังไม่มี ฉลาดใช่ไม่มี แสดงว่าไม่ฉลาดเพราะว่าเสียไม่มีแล้วไง อาตมาก็เลย ดำริอยู่ในจิต วันดีคืนดี ลูกศิษย์ บุญมันพามาเองอยู่ มี คนเล่นที่ อาตมาจะไปหาที่กรุงเทพตอนนั้น เพื่อจะหาที่เวลาเดินทางเหนื่อยๆก็จะมีที่พักจะทำแบบมินิ สัก7 ไร่ ไร่ละ7 ล้าน 7 7 49ไม่มินิเหมือนกันเงินนะ ก็บอกให้โยมช่วยหาหน่อย ไปแต่พุทธมณฑลได้มา20 กว่าไร่ พอลดเต็มที่ก็บอก5 ล้าน แต่มาต่อคำเดียว2 ล้าน เขาขายไหมโยม ไม่ขายเลยน้ำท่วมไปแล้วนะ สมจริงๆไม่เอาไม่ได้ ตกลงทำไงต่อ ที่ก็เดินเขาบอกว่าอาตมาก็เลยถามบอกโยมมีที่แถวสระบุรีไหม ก็บอกไม่มีมีแต่กรุงเทพ ก็เป็นนักค้าที่ดินดู พอสักพักก็บอกเดี๋ยว นี่เราเพิ่งดูมาแปลง139 ไร่47 ล้าน 8 แสนบาท อาตมาก็มอง <coughs> เงินไม่อยากฟัง เพราะไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ยังไม่มี ยืนยันคำเดิม ไม่อยากฟังราคาเดี๋ยวไปดูที่ก่อน กลับมาดูแปลงเนี้ย139 ไร่พอเห็นปุ๊บ ใน2 นาที มันบอกว่าใช่ โยมหลักผู้นำมี2 อย่าง 1ใช้สมองให้เกิดปัญญา 2การตัดสินใจ ให้เท่าทันต่อเหตุการณ์ นี่หลักผู้บริหารไม่มี2หลักนี้เจริญไม่ได้ และเป็นไม่ได้ อาตมามีหลักตัวนี้อยู่อาตมาบอก ฟันธงนะเอา ลูกศิษย์มองหน้าหา จะไปหาที่ไหนโยม อาตมาบอกเอาเท่านั้นยังไม่หา บอกก็เลย เดี๋ยววางมัดจำเท่าไหร่ เขาบอก 10% 1 เดือน 10% อีก1 เดือนเสร็จจากนั้นเทหมด เท่ากับเรามีเวลา3 เดือน ตกลง3 วันจ่าย หา กับลูกศิษย์นี่แหละ เราก็ไม่ไปหาคนที่ไม่มีสิโยม เราไปหาคนที่มี5 ล้าน5 ล้าน3 ล้าน2 ล้าน1 ล้าน ได้แล้ว2 งวดงวดที่3เทหมดหนักใจแล้ว ภายใน3 เดือนต้องจ่ายเงินเกือบ50 ล้าน โยมรถวีออส5583จอดนักเลงออกด้วย เกะกะ5831ออกก่อนนะโยมพอดีรถใหญ่จะเข้า วีออสจอดขวางอยู่ตรงกลางช่วยออกด้วยนะโยมนะมิฉะนั้นจะยุบ ช่วยออกด้วยนะพูดเล่นนะโยมพูดเล่นแต่เครียดหน่อย วีออสนะ ถึงไหนแล้วโยมเมื่อกี้50 ล้านใช่ไหม อยากฟังไหมโยม อยากฟังต้องทำบุญ ได้ feel แล้วอาตมา กำลังได้ feel แล้ว พูดถึง50 ล้านจะทำยังไงพวกเรา ถ้าไม่มีที่เทมัดจำเขายึดเรานะ เพราะทำสัญญากับบสท.บริหารทรัพย์สินนะ เราซื้อได้ถูกนะไร่หนึ่งแค่ 350,000 แต่ซื้อไปซื้อมานี่เล่นเป็นล้าน พูดแล้วเจ็บใจ ไม่อยากพูด สรุปแล้วอาตมาบอกตกลง บอกใกล้กำหนด ไม่ใช่ไม่มีเงิน แต่ยังไม่มี ยืนยันได้ คิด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 เข้าคิดเข้า มันจะสว่างแล้วคิดได้ออก คิดไปคิดมา คิดถึงโยมอีกแล้ว คิดถึงโยม สุดท้าย อัศวินขี่ม้าขาวก็มา จ่ายหมดเลย จากนั้นก็เริ่ม เปิดที่มาเรื่อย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 เริ่มจากเครื่องจักรเก่าๆมีรถเกรดเก่าคันหนึ่งรถน้ำเก่าคันหนึ่งรถบดเก่ากันเอามาซ่อมโยม ใช้มันทีมันใช้รถที ใช้มันทีเราใช้กลางคืนมันใช้กลางวัน เราใช้กลางวันมันใช้กลางคืน มึงจะใช้กูไปถึงไหน ประกาศขาย ไป2 คันเท่าทุนแล้วตอนนี้ นี่รถเกรดคันหนึ่งติดขาย 950,000 ถ้าคันนี้ขายได้ก็กำไรเท่านั้นเลยโยม เราซื้อมาถูก แต่ว่ามันเก่าจริงๆโยม ยิ่งกว่าคนแก่สิโยม เนี่ยจนถึงวันนี้ หมดไปหลายร้อยล้าน ถ้าคนไม่มีทำได้ไหมโยม บอกเลยว่าเจ้าคุณสุนทรไม่มี ใครกล้าพูดคำนี้ ตีเช็คมาเลย มีไม่มีไม่ได้ รถเคนก็ยังมี เครื่องจักรเรามีเราไม่กลัวแค่ซื้อน้ำมัน เห็นไหมโยม ฮะ วีออส อ๋อ ปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุปันโนสุขังพะลัง